ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันใน งานสถานประกอบการพบนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาประจำปีพุทธศักราช 2567 นะคะ ซึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชาของเรานะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมนะคะ เพื่อให้สถานประกอบการนะคะ ได้มีความใกล้ชิดนะคะ กับนิสิตของเรามากยิ่งขึ้น นิสิตของเราก็จะเป็นนิสิตของชั้นปีที่ 4 นะคะ ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะ เพื่อ ให้ทางสถานประกอบการนะคะ ได้เข้ามาแนะนำบริษัท แนะนำสายงานนะคะ อาชีพนะคะ แล้วก็รวมถึง career path ต่างๆ รวมถึงการจัดแสดงนะคะ นวัตกรรมนะคะของทางบริษัทอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เรามีบริษัทอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แต่ละที่มีความต้องการวิศวกรนะคะ ในตำแหน่งงานใดบ้างค่ะ